Happy Halloween! Hello everyone! How are you today? Welcome back to my English classroom again. สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เพิ่งจะผ่านเทศกาลสำคัญที่เด็กๆ คงจะสนุกสนานผ่านหน้าจอมาบ้างแล้วนะคะ เทศกาลนั้นก็คือเทศกาล Halloween นั่นเองค่ะ แม้ว่า Halloween จะไม่ใช่เทศกาลสำคัญของประเทศเรานะคะ แต่เด็กๆก็ควรจะเรียนรู้ไว้เพื่อให้เข้าใจวัฒนธรรมของคนที่ใช้ภาษาอังกฤษค่ะ มาดูคำว่า Halloween กันนะคะ คำว่า Halloween มาจากคำว่า All Hallows Evening คำว่า Hallow นะคะ เป็นภาษาโบราณหมายถึง Saint ที่แปลว่านักบุญนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นนักบุญในศาสนาคริสต์นะคะ เพราะฉะนั้นวัน Halloween ก็จะเป็นวันสำคัญที่มีที่มาเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ โดยชาวเคลต์นะคะ ซึ่งเป็นชาวยุโรปโบราณนะคะ เขาได้ฉลองวันขึ้นปีใหม่ของเขา ซึ่งในอดีตก็คือจะตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ดังนั้นในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ชาวเคลต์ก็จะมีพิธีระลึกถึงนักบุญของเขาค่ะ อันนี้ก็คือที่มาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัน Halloween นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาเด็กๆไปสนุกกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับวัน Halloween กันค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับ Riddles คือปริศนาคำทายนั่นเองค่ะ วันนี้จะมาลองฝึกสมองประลองปัญญาด้วยคำถามง่ายๆ เด็กๆลองเดาดูสิคะ เด็กๆจะจำได้ไหมคะ ว่าคำศัพท์แต่ละคำที่เกี่ยวข้องกับ Halloween มีอะไรบ้าง ไปลองเริ่มกันที่ riddle number one นะคะ I hate light. I fly at night. Who am I? ง่ายไหมคะข้อนี้ Hate แปลว่าเกลียดนั่นเองนะคะ I hate light. ฉันไม่ชอบแสงไฟ I fly at night. ฉันบินยามค่ำคืน Who am I?
Time's up หมดเวลาค่ะ คำตอบก็คือ a bat a bat ค้างคาวนั่นเองนะคะ เด็กๆตอบกันถูกหรือเปล่าคะ Riddle number two นะคะ My cloak is red and black, and I like drinking blood. Who am I? Time's up เด็กๆทายถูกไหมคะ คำตอบก็คือ a vampire a vampire vampire ก็มีเสื้อคลุมสีแดงและสีดำนะคะ แล้วก็ชอบ drinking blood ดื่มเลือดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ a vampire ผีดูดเลือดนั่นเองค่ะ ไปดูกันที่ riddle number three. I wear in black with a big hat and a cat. Who am I? ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ Time's up หมดเวลาเด็กๆทายว่าอะไรคะ A witch A witch นั่นเองนะคะ A witch ก็คือแม่มดค่ะ I wear in black สวมชุดสีดำกับ big hat หมวกใบใหญ่ และมีเจ้าแมวดำด้วยนะคะ Riddle number four. I can sweep. I can fly. I can take a witch for a ride. Who am I? Time's up หมดเวลาค่ะ เด็กๆทายว่าอะไรคะ Can you guess? A broom นั่นเองค่ะ A broom แปลว่าไม้กวาดค่ะ I can sweep sweep ก็คือกวาดใช่ไหมคะ แถมบินได้ด้วยนะคะ I can fly. I can take a witch for a ride. พา witch หรือแม่มดเหาะไปในอากาศนะคะ A broom คือไม้กวาดค่ะ Riddles number five. Meow meow, I always say, and with the witch I always play. Who am I?
Very easy. ข้อนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทายถูกทุกคน A black cat. A black cat. แมวดำนั่นเองค่ะ Number six. When adult I meet, I shout trick or treat. Who am I? Time's up. เด็กๆทายว่าอะไรคะ A child. A child ก็คือเด็กๆนั่นเองนะคะ When adults I meet, adults คือผู้ใหญ่นะคะ เวลาฉันพบผู้ใหญ่ ฉันจะตะโกนว่า trick or treat ฉันก็คือเด็กๆนั่นเองนะคะ A child คือเด็กค่ะ Riddle number seven. I'm scary and white. You can see me at night. Boo boo. Who am I? Time's up. เด็กๆทายว่า A ghost. A ghost. Ghost ก็คือผีนั่นเองนะคะ I'm scary and white. ฉันน่ากลัวแล้วก็มีตัวสีขาว You can see me at night. A ghost คือผีนั่นเองค่ะ Riddle number eight. I usually get out of my grave while you are asleep in your bed. Who am I? A zombie. A zombie. A zombie. I usually get out of my grave. ฉันก็จะลุกขึ้นมาจากหลุมฝังศพของฉันนะคะ while you are asleep. เวลาที่คุณกำลังนอนอยู่บนที่นอนค่ะ A zombie. เด็กๆคงคุ้นเคยกับ zombie ใช่ไหมคะ A zombie ค่ะ ต่อไปนะคะ Riddle number nine. Day or night, my bones are white. Who am I? A skeleton. A skeleton. A skeleton ก็คือโครงกระดูกนั่นเองค่ะ Day or night, my bones are white. Bone คือกระดูกนั่นเองนะคะ Skeleton คือโครงกระดูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน กระดูกของฉันก็เป็นสีขาวตลอดค่ะ A skeleton.
Riddle number ten. I can't come outside because I am all wrapped up. Who am I? เด็กๆทายถูกไหมคะ I can't come outside. ฉันออกมาข้างนอกไม่ได้ because I am all wrapped. Wrap ก็คือห่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าฉันถูกห่อหุ้มเอาไว้ค่ะ Who am I? เด็กๆคิดว่าเขาเป็นใครคะ A mummy. A mummy ถูกต้องค่ะ mummy เพราะว่าเขาถูกผ้าพันแผลพันไว้ใช่ไหมคะ I am all wrapped up. Wrap up คือถูกห่อไว้นั่นเองนะคะ เจ้ามัมมี่ออกมาไม่ได้เพราะว่าอยู่ภายใต้ผ้าพันแผลค่ะ I become hairy under the moonlight. I look scary if you see me at night. Who am I? Hairy H A I R Y hairy ก็คือมีขนมากนั่นเองนะคะ เด็กๆคิดว่าเขาเป็นใครคะ I become hairy under the moonlight. A werewolf. A werewolf ก็คือมนุษย์หมาป่านั่นเองนะคะ A werewolf เขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า under the moonlight วันที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองค่ะ I look scary. ฉันดูน่ากลัวไหมล่ะ A werewolf. A werewolf. Riddle number twelve. I'm round and orange, and my smile is strange. Who am I? อะไรเอ่ย round กลมแล้วก็ orange เป็นสีส้มด้วย A jack-o'-lantern. A jack-o'-lantern. Jack-o'-lantern ก็คือฟักทองที่เขามาแกะสลักแล้วทำเป็นโคมไฟนั่นเองนะคะ My smile is strange เป็นไงคะ รอยยิ้มของฉันแปลกประหลาดไหมล่ะ A jack-o'-lantern. Riddle number thirteen. I'm very small. I got eight legs. I spin a web and never fall. Who am I?
เด็กๆคิดว่าเขาเป็นตัวอะไรคะ Very small. I've got eight legs. มีขาแปดขาด้วย And spin a web. สร้างใยแมงมุมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฉันก็คือ a spider. A spider. Spider ก็คือแมงมุม I spin a web and never fall. เขาไม่เคยร่วงหล่นลงมาเลยนะคะ เด็กๆตอบถูกกันใช่ไหมคะวันนี้ เอาละค่ะ เมื่อเรียนรู้จบแล้ววันนี้ฝากการบ้านให้เด็กๆ บันทึกคำศัพท์ที่ตัวเองได้เรียนรู้ลงไปนะคะ เขียนใส่สมุดค่ะ My Halloween Words วันนี้เรียนไปทั้งหมด สิบสาม คำนะคะ เด็กๆ เขียนคำศัพท์พร้อมทั้งคำแปลนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนบ่อยๆค่ะ จะได้จดจำคำศัพท์ได้นะคะ Where there is no imagination, there is no horror. Sir Arthur Conan Doyle.